ฝนตกหนักมากเลยค่ะ บอก 60% ตกเต็มไปหมดเลย เปียกหมดเปียกหมดนะคะฟ้าร้องฟ้าผ่า เอาบรรยากาศฝนตกมาให้ชมนะคะ หนาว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  เย็นเย็นจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามป้าแบมทัวร์กินเที่ยวนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกการติดตามเลยจ้าเฮงๆรวยๆปังๆทุกคนค่ะ เย็นนี้เอาอะไรไปกินคะฝนตกแบบนี้ ไม่มาม่าก็ ข้าวไข่เจียว อร่อยอร่อยเมนูฮิตติดบ้าน อร่อยอร่อยค่ะ มาเลยจ้ามาเลย ฝนตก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  ตกแล้วตกแล้วตกหนักตกมากตกเลย อยู่กลางฝนนะคะ เปียกเปียกเปียกฝนมันกระเด็นเข้าตา ที่ไหนฝนตกมั่งเม้นมาเลยจ้า ตกบ้างหรือเปล่าคะ ใครตกบ้างยกมือขึ้น ดูพยากรณ์บอกจะตก 67% ดูเมื่อกี้ดินฟ้าอากาศไม่เห็นตกเลย แต่จริงๆแล้วตกเยอะเลยนะคะ ให้ 90% ไปเลย ตก 90% 100% ไปเลยจ้า เปียกหมดแล้ว รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ ฝนตกอย่าตากฝนนะคะ เดี๋ยวเป็นหวัดนะคะ ช่วงนี้โควิดมาแรงมาก ติดง่ายนะคะ ติดง่ายมากเลยนะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วย อย่าลืมใส่หน้ากากแมสนะคะ ใส่แมสด้วยนะคะทุกคน ฝนตกฝนตกจ้า ฝนตกฝนตกฝนตก ชุ่มฉ่ำเลยนะคะต้นไม้ ให้น้ำทุกวันไม่โตนะคะ แต่พอได้ฝนครั้งเดียว ดอกออกเลยค่ะ ต้นดอกมะลิแม่นะคะ ปลูกมา 3-4 ปีแล้วนะคะ ดูต้นนี้นะคะ ต้นเล็กๆนะ เป็นต้นเนี้ยนะคะ ต้นนี้นะคะเนี่ยนะต้นเนี้ยนะคะ เป็นต้นไอ้ เล็กๆนะคะ ผักหวานป่านะคะ ปลูกมาพร้อมๆกับดอกมะลินะคะ ว้าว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 เจ้าพ่อเจ้าแม่มาแล้ว กระหึ่มเลยนะคะ เจ้าพ่อเจ้าแม่มาแล้ว ดังมาก ขอ5 นาทีนะคะทุกคน5 นาทีนะคะ ขอ5 นาทีนะจ๊ะขอ5 นาทีจ้า ตกแล้วจ้าตก